สวัสดีครับ PAi SGM ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็มาแล้วนะครับ มาแล้วยูวินมาแล้วครับยูวินมาแล้ว จะล่องห่วงยางแม่น้ำปายนะครับ มาแล้วฮะ get up แล้วฮะ Oh, hello, welcome, welcome, you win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 . How are you?
Number one, baby.
Yeah, number one, welcome, welcome. มาแล้วครับ อันดับหนึ่งมาแล้ว มาแล้วครับ มันมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาตามแม่น้ำแล้วครับ ก็บรรยากาศปาย Tipsy Tubing นะครับผม วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์แห่งชาตินะครับ ความสนุกเกิดขึ้นแล้วครับ ใครมาเที่ยวปายก็เชิญชมนะ PAi SGM ขอให้ท่านเดินทางมาสู่ PAi SGM ด้วยความสุขนะครับ ก็มาแล้วฮะ get up แล้วฮะ get up taking แล้ว Wow, lady, how are you? Oh, you get wet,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  get wet now, now, now. Woo. So enjoy, so enjoy.
Thank you. ขอบคุณค่ะ
Turn left, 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 turn left. <laughs> Bye, bye, bye. สวัสดีครับสวัสดีครับ Woo. Woo. มาแล้วครับ มาแล้วครับ สนุกไหม สนุกไหมสวัสดีครับ โอ้ฉันเป็นกรรมกร พูดพูดไม่เป็นพูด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 เอ้ย
Coming. I'm coming here.
Sorry, sorry, taking, taking, taking. Oh, my man, come on, come on, come on, man. <laughs> Yeah. ก็ลงมากันแล้วครับ ก็ประมาณนั้น ผมก็นั่งรอตรงนี้แล้วกันเนาะ Get up, get up, get up, get up. <laughs> เฮ้ยเอ้ย breaking, breaking now, breaking now, breaking now, <laughs> breaking now. <laughs> Sorry นะ sorry, sorry, sorry. I take your feet. <laughs>
You do your own thing.
What is the side? Left side, left side, left side, taking left side. Oh, my man, my man. <laughs> มาแล้วครับ ร้อนมากเลยฮะ อยากไปเล่นมากเลย อยากไปเล่นตามเลยฮะเห็นไหม โอ้โหเลยดิ the big boom. Hello. ก็มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับเฮ้ยเฮ้ย วีวีเฮ้ย อย่างใกล้ชิดเลยครับโอ้ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย come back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  that side that side that side lady that side sorry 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 I get now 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 hey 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 yeah. Welcome to Lot Energy. Hello hello hello. โอ้สวยงามมากเลยฮะ ไหลเลื่อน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 มาเลยฮะ น้ำเริ่มจะดำแล้วครับ เฮ้ย เยอะมากเลยฮะลงมาเรื่อยๆเลยครับอันนี้ผิดทางแล้วครับเฮ้ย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  I get you I get you I get you I take you. สวัสดีครับเฮ้ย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  I get up I get up I got at you. Oh, it is broken. แตกแล้ว you take แล้ว broken broken. โอ้ย you walking เลย a little bit.
โอ้น้ำเริ่มดำแล้วครับ เฮ้ย How are you? อันนั้นตกไปแล้วฮะ อันนั้นตกไปแล้วฮะ Get that way, that way, that way, come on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 , that way, that way, come on, okay, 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 come on, <laughs> that way. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีค่ะ Hello ไปแล้วฮะ ยาวเฮ้ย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  ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ get up get up เลย มาแล้วฮะเดี๋ยวจะขึ้นที่ small camp นะครับเดี๋ยวจะขึ้นที่ small camp ตรงนี้น่าจะขึ้นแล้วครับ Yeah, we jump with me. I jump with me. Welcome, welcome. สวัสดีครับ เฮ้ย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 อาลีบาอร่อยมากอร่อยมากอร่อยมาก Hey, go there. Yes, you can go there. Yeah, checking. Check เลย check เลย Check outside there. Go เลย Go เลย Yeah, อร่อยอร่อยอร่อย You check inside there. เฮ้ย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  The side way, the side way, the side way. I help you. Taking. I'm taking. I'm taking you. Allah. Oh, I got it, I got it. I'm sorry, I got it inside. Oh, I take you, I take you. I say. เฮ้ย I take you, I take you. Hey. Oh, go, go, that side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 . I take you, take you, I take you, I take you. Oh, taking, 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 taking. เดี๋ยวจะขึ้นแล้วนะครับ ไอ้นนท์ขึ้นไหนไอ้นนท์ นนท์ขึ้นไหนนนท์ นนท์อันนี้มันแตกเอาไปด้วยเนี่ย ขึ้นไหน ขึ้นไหน ขึ้นท่านี้นะกะ ก็ PAi SGM ก็ <laughs> ชมบรรยากาศอย่างใกล้ชิดเลยฮะ ก็ไหลลึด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 เลยฮะ ก็มีห่วงวางยานอันที่มันแตกนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะหมดละ the last one แล้วฮะ เดี๋ยวขึ้นไปนะฮะ ตามไปเลยฮะ ขึ้นที่ small camp นะครับ ก็จะมี rail party 2จุดนะครับ ตัวนี้จุดนี้ก็จะพักประมาณ1ชั่วโมงนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะฮะคอย take care นะครับ1ต่อ10นะครับ เจ้าหน้าที่ที่คอยดูแล take care นะครับ เดี๋ยวเราตามไปที่ small camp ได้เลย ไป เดี๋ยวตามไป ไม่เป็นไรเราตามไปแล้ว อย่า help มี help เลย มันติดครับ ตรงนี้มันติดฮะ ไปไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ฮะ นี่ฮะ ตรงนี้มันติดต้องช่วยฮะ อันนี้ต้องช่วยนะฮะ ต้องช่วยฮะ get up เลยฮะ get up เลยฮะ อันนี้มันติดครับ ตูดมันติดครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นกันแล้วนะครับ ขึ้นท่านู้นนะครับ ขึ้นท่านู้นเลยป้า let's go โอเค PAi SGM ก็ เก็บบรรยากาศมาให้ชมเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ ทุกท่านขอทุกท่านมีความสุขนะครับ ก็PAi SGM ก็นำเรียน สามารถ booking ได้ที่ร้านเดือนเด่นนะ เดือนเด่นปาย Original นะฮะปาย Original ร้านเดือนเด่นนะฮะสามารถ booking ได้เลย เขาจะไปขึ้นท่านู้นนะครับท่าบนนะครับ ก็จะมี rail party ประมาณ 1 ชั่วโมง โอเค PAi SGM ก็ขอทุกท่านมีความสุข สวัสดีครับ Yeah, there you go. Thank you, thank you, thank you. A last one, a last one. ไปแล้วครับ ไปไม่ทันนะไปแล้ว A last one ไปแล้ว โอเค ไป let's go ก็ยังไงก็ขอทุกท่านมีความสุขนะครับ PAi SGM นำบรรยากาศ Tipsy Tubing ท่านที่จะมาเที่ยว วันอังคารกับวันศุกร์นะ ก็สามารถมาที่ร้านลมลำเพยหรือว่า small camp ตรงแม่น้ำปายนะครับ ใต้สะพานแม่น้ำปายได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็